เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อข้างหน้า อ่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง เขียนตรงนี้กันนะ คำ ควบ กล้ำนะคะโดยนะคะกิจกรรมแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ย เล่นเกม บิงโกก่อนนะคะเกมบิงโกนะคะเดี๋ยวครูจะแจกให้นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ อ่ะโดยที่ครูเนี่ยจะหยิบคำนะคะหยิบคำที่ อยู่ในตะกร้านี้นะคะแล้วใครบิงโกก่อนนะคะบิงโกจะเป็นแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงนะคะเห็นตรงกลางไหม ตรงกลางตรงนี้เป็นฟรีนะคะเป็นตัวฟรีนะคะจะเป็นแนวนี้ก็ได้แนวนี้ก็ได้แล้วก็เป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะใครบิงโกก่อนนะคะใครบิงโกก่อนคนนั้นชนะนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงไปรับรางวัลที่ครูนะคะเออนะคะอ่า พร้อมยัง พร้อมค่ะ พร้อมนะคะ คำแรก แตงกวา แตงกวา แตงกวานะคะ เอายัง ต่อไป เครื่องบิน เครื่องบิน ต่อไป พลอย พลอยมีใครบิงโกยัง
ยัง
เออมันยังบินไม่ได้หรอกเพราะมันมีแค่สามคำนะคะมันมีแค่สามคำคำว่าพลอยต่อไปคำว่า กลม กลม คำว่ากลม มีใครบิงโกยัง
ยัง
ต่อไปคำว่ามะกรูด มะกรูด มะกรูด มีใครบิงโกยังคะ
ยัง
ต่อไปคำว่าหอยแครง หอยแครง หอยแครง หอยแครงต่อไป พระ พระ มีใครบิงโกยังคะ
ยัง
ยังอ่ะต่อไปคำว่า พริก มียัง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  ยังยังยังต่อไปคำว่าปลา ปลาปลา
ชาอยู่ไหนวะ
ปลา คำว่าปลา
ตายอยู่ไหนวะ
ต่อไปคำว่ามะพร้าว มะพร้าว มะพร้าว เอายังบิงยัง
ยัง
ต่อไปคำว่าครู ครู ครู ต่อไปคำว่า กล่อง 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 มียังยังอีกเหรอ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหมหวาน
บิงแล้วครับบิงครับบิงครับบิงครับ
หวานหวาน เอ้าบิงโกบิงโก อ่าไหนดูสิดูสิ ถูกไหม โอเคนะคะโอเคเอาเก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์ให้ครูนะคะเก็บอุปกรณ์ให้ครูนะคะอ่ะเก็บมาก่อนเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมา โอเคอุ้ย เอามา นะคะอ่ะเก็บมา อ่ะนักเรียนคะ ที่เราเล่นบิงโกไป นักเรียนลองอ่านคำบนนี้พร้อมกัน
แตงกวาเครื่องบินพลอยกลมมะกรูดหอยแครงค้างพริกปลามะพร้าวปูกล่องขวาน
นะคะอ่ะนักเรียนสังเกตไหมว่า คำพวกนี้มันมีพยัญชนะต้นกี่ตัว
สองตัว
กี่ตัวคะ
สองตัว
สองตัวอ่ะอย่างคำว่าแตงกวา กวอากวาใช่ไหมคะอ่ะเครื่องบิน เป็นคอรอใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะลอยเป็นคอรออ่ะ
รอรอ
นะคะ ลอยนะคะอ่ะทีนี้คำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำมันจะออกเสียงพร้อมกันนะคะคำควบกล้ำคือคำที่ออกเสียงพร้อมพยัญชนะพร้อมกันสองตัวนะคะเห็นไหมเราออกเสียงว่าอะไรกวากวเราออกเสียงกวพร้อมกันถูกไหมคะเออนะคะมันก็จะมีควบแบบวแหวนรอเรือและรอ
ลิง
ลิงนะคะยากไหม
ไม่ยาก
งงไหม
ไม่งง
ไม่งงอ่ะทีนี้คะทีนี้เราลองมาดูซิว่ามันมีคำว่าอะไรอีกไหม
กล้วย
กล้วย กล้วย กล้วยควบกอไก่กับลอ
ลิง
ลอลิงนะคะควบกอไก่กับลอลิงอ่ะทีนี้แล้วถ้าคำนี้ล่ะ
พริก
เดี๋ยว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 คำว่าอะไรนะอ้าวสตาร์ทแล้วหนึ่ง
แกลง
อ้าว คำนี้อ่านว่าอะไร
จริง
อ่านว่าอะไร
จริง
จริงอ้าวจริงเป็นคำควบกล้ำไหม
เป็น
เป็นแต่ว่าเป็นคำแบบไหนรู้ป่ะนี่
ไม่แพ้
คำว่าจริงอ้าเก่งมากคำควบไม่แท้นะคะควบไม่แท้เพราะว่า เพราะว่าออกเสียงแค่จออีงอจริงแล้วออกเสียงว่าจะริงไหม
จอจอจา ไม่
จริงจริงเออวันนี้ครูสวยจริงจริงไหม
ไม่
ไม่นะคะเราออกเสียงแค่ว่าจริงนะคะ มันเขาเรียกว่าคำควบแบบไม่
แพ้
ไม่แท้อะแล้วอย่างคำนี้ล่ะ อ่านว่าอะไร
ไส้
ไส้นะคะไส้เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเป็นซอโซ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าวเขาเรียกว่าคำอะไร
คำพูดไม่แท้
ก็ควบไม่แท้เหมือนกันเก่งมากนะคะเก่งมากเก่งมากนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ครูลบก่อน ครูจะให้นักเรียนลองสำรวจรอบๆโรงเรียนนะคะรอบๆโรงเรียนว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นคำควบกล้ำนะคะแล้วออกมาเขียน คนละหนึ่งคำอ่ะปากกาไปไหน ออกมาเขียนคนละหนึ่งคำที่มันอยู่ในบริเวณโรงเรียนเราในห้องเรียนในโรงเรียนนะคะออกมาเขียนคนละหนึ่งคำนะคะอ่ะมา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  กล้วยกลางอะไรก็ อ่ะกล่องเพื่อนเขียนว่าอะไรคะ
กล่อง
อ่ะต่อไปเอาไปเพื่อนเลยเอาไปเพื่อนเลย อ่าดูสิ ใครคิดออกอีกนะเตรียมออกเลยนะ กล้วยนะคะกล้วยอ้าวต่อไปใครอ้าวให้เพื่อน เขียนใกล้กันก็ได้แล้วพูดถึงนะ เออเหมือนคนโกรธกันอะ คำว่า กลองเออกลองเอ้าตีเอา คิดออกไหมคิดออกไหมแอบถามเพื่อนแอบถามเพื่อนก็ได้เอ๊ะคำว่าอะไรนะ ถามเพื่อนก็ได้จรวดไม่ได้
อ้าวไม่ได้หรอ
อ่ะจรวดไม่ได้นะคะจรวดไม่ได้เพราะว่ามันออกเสียงว่าไง
จะ
มันออกเสียงว่า
จะ
จะ รวดนะคะนี่เป็นจรวดคำนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ตีคิดมาใหม่ตีคิดมาใหม่ตีคิดมาใหม่นะคะคนอื่นมา คนอื่นมานะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายท้ายชั่วโมงให้ฟังนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าจรวดเมื่อกี้มันคืออักษรนำนะคะ แปลงนะคะแปลงเอ้า แปลงผักได้ไหม เออ เอาตีคิดคำใหม่ เนี่ยอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยไม่ได้
เอ็ม
อ่ะเพื่อนเขียนคำว่าเหลี่ยมได้ไหม เพราะว่ามันเป็นอักษรอะไร อักษรนามนะคะอักษรอักษรมาคิดใหม่นะคะ อ้าวใครยังไม่ออกอีกอ้าว เอาส่งให้เพื่อน ใครยังไม่ออกธเนศออกยังออกแล้วบีมออกยัง อ้าวคิดออกยัง ตีคิดออกมายังคำว่าอะไร อ้าว สรุปกอไก่หมดเลยเอามา ก็ได้ แค่นี้เองอ่ะตี เหลือคนเดียวใช่ไหมคะ อ่ะเหลือตีคนเดียว โอเคมานะคะมีคำว่ากลองกราบแปลงกล้วยกลองพระกลางกวาด มีกิจกรรมมาให้ทำให้นักเรียนคิดรอเลยนะคะให้นักเรียน เอาคำที่อยู่บนกระดาน มาแต่งเรื่องเป็นเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องโดยให้แต่งคนละหนึ่งประโยคโดยในประโยคนั้นจะต้องมีคำที่อยู่บนกระดานหนึ่งคำแต่งให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะทั้งห้องนะแต่งให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะพร้อมยังใครจะเริ่มใครจะเป็นคนเริ่มก่อน อ่ะเฟนเฟนยกไวกว่าอ่ะเฟนประโยคแรกแต่งมาค่ะ
ทุกวันอังคารคาบสุดท้ายฉันจะไปทำแปลงเกษตร
ทุกวันอังคารชั่วโมงสุดท้ายฉันจะไปทำแปลงเกษตรอ่ะคำนี้ไปแล้วนะต่อไปแทน
ตอนเย็นฉันกลับมาที่ห้องแล้วฉันหยิบไม้กวาดมากวาด ห้อง
ตอนเย็นฉันกลับมาที่ห้องแล้วฉันก็หยิบไม้กวาดมากวาดห้องโอเค ไปต่อ ไปต่อ เอาตีว่าไง
ธเนศชอบกินกล้วยค่ะ
ธเนศชอบกินกล้วยในห้องอ่าธเนศชอบกินกล้วยในห้อง ใครต่อใครต่อ
ต่อจากนั้นธเนศก็ทิ้งกล่องไว้ในห้อง
หลังจากนั้นธเนศก็ทิ้งกล้วยลงกล่องทิ้งไว้ในห้องนะคะ อ่ะกล่อง
ธเนศกลับจากโรงเรียนไปกราบแม่
ธเนศกลับจากโรงเรียนไปกราบแม่ นี่เพื่อนมองเราในแง่ดีมากเลยนะกลับบ้านไปปุ๊บคือพับเพียบแล้วก็กราบแม่เลยทีเดียวอ่ะ
และธเนศก็ไปซ้อมกลองที่มัสยิดครับ
แล้วธเนศก็ไปซ้อมกลองที่มัสยิดอ่าซ้อมตีตีกลองที่มัสยิดแต่ธเนศเป็นพุทธนะเออจะไปได้ไปได้นะคะไปได้อ่ะ
ฉันไปกราบพระที่วัดครับ
เสร็จแล้ววันพระธเนศก็ไปกราบพระที่วัด
แล้วฉันก็ไปนอนกลางแจ้ง
มีไม่ใช่เหรอ
เอากะเออเอาบีมดิ
แล้ว แล้วฉันธเนศไปไหว้พระธเนศก็ ไป กวาด ไปทำความสะอาดวัดที่ กลาง กลางลานกว้างครับ
พอไปกราบพระที่วัดเอ้ยไม่ใช่ไปกราบพระครัวกราบด้วยอะพอ อะไรนะ เออไปพระเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปทำความสะอาดเป็นจิตอาสาโดยการกวาดขยะอยู่ที่กลางลานวัด ครบยัง
แล้ว
เออแต่เรื่องเราจะงงๆหน่อยนะเออเรื่องเราจะงงๆนิดนึงนะคะเรื่องเราจะงงๆนิดนึงอ่ะอ่า ครูขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะออกมาสรุปเกี่ยวกับคำควบกล้ำว่านักเรียนเข้าใจว่ายังไงนะคะ
ให้หัวหน้าใหญ่
คำควบกล้ำมีสามตัวคือลอลิงรอเรือและวอแหวนค่ะ
อืมก็อืม
คำควบกล้ำจะออกพยัญชนะสองตัวพร้อมกันเช่นกล่องกราบกล้วยและอื่นๆค่ะคำควบกล้ำไม่แท้อย่างเช่นจะรวดแล้วก็
จริง
จริง เป็นต้นค่ะ
อ่าปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ อ่าโอเคขอบคุณค่ะ คำไม่แท้มีคำว่าอะไรอีกเดี๋ยวเรายกตัวอย่าง
ไฟ
ไซ
ไฟ
พุทธาเอาเราอยู่จังหวัดฉะเชิง
เช้า
เออมีคำว่าอะไรอีก
ใช่
ไซ ไซอะไรอีก
สุดทรง
ตุ๊ดทรง
สระ
สระ
ศีรษะ
สะไม่ใช่สระสะ
ศีรษะสอง
เออทรงนะคะทรงนะคะอ่ะทีนี้
อาสม
ทีนี้นะคะครูจะมีใบงานให้ทำนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะเขียนเป็นแผนผังความคิดนะคะแผนผังความคิด แล้วก็ เออไม่ใช่แล้วก็สิเขียนเกี่ยวกับคำควบกล้ำว่าชั่วโมงนี้ที่นักเรียนเรียนเรื่องคำควบกล้ำเนี่ย และอย่างที่เพื่อนออกมาสรุปเมื่อกี้เนี่ย มีอะไรบ้างอย่างเช่นคำควบกล้ำก็คือมีสองแบบแบบแท้กับแบบไม่
แพ้
มันออกเสียงแบบแท้ออกเสียงพยัญชนะต้นกี่ตัว
สองตัว
แล้วไม่แท้ออกกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วบางทีก็เปลี่ยนเป็นเสียง
สอโซ่
ซอโซ นะคะซอโซอ่ะทีนี้นักเรียนแยกออกไหมระหว่างระหว่างแท้กับไม่แท้ออกไหมคะ
ออกครับ
ออกนะคะออกอ่ะเดี๋ยวครูแจกใบงานก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะนักเรียนก็เขียนตรงกลางเลยนะคะอันนี้เป็นหน้ากระดาษถูกไหม นักเรียนก็เขียนตรงกลางเลยนะคะ คำ ควบ
ร่าง
อ่ะมันก็ต้องมีก้อนเมฆหน่อย ก้อนเมฆนะคะก้อนเมฆนะคะอ่ะถ้านักเรียนนึกไม่ออก ถ้านักเรียนนึกไม่ออกนะคะ ตะกร้านี้คืออะไร
คำควบกล้ำ
แบบแท้หรือไม่แท้
ไม่แพ้
ไม่แท้นะคะอ่ะดูตรงนี้ได้นะคะอ่ะแล้วตะกร้านี้
แพ้
ตะกร้านี้เป็นคำควบแบบ
แพ้
อ่านักเรียนสามารถเอาเอาเวลาว่างเนี่ยมาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ เออเกมเนี่ยเกมเราสามารถเล่นได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบอลลูนคำควบกล้ำก็ได้ถูกไหมเออเดี๋ยวว่าชั่วโมงชั่วโมงหลังจะพาเล่นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอระหว่างที่จะทำนะคะครูขอตัวแทนอีกหนึ่งคน ออกมาช่วยครูสรุปหน่อยอ่ะให้นักเรียนช่วยกันตอบครูก็ได้ว่านักเรียนจะเอาเรื่องคำควบกล้ำเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง ฮะ
การออกเสียง
สอนรุ่นน้องการออกเสียงใช่ไหมคะเออการออกเสียงก็คือต้องออกสองตัวพร้อมกันหรือว่ายังไงใช่ไหมอ่ะมีอะไรอีกการสอนรุ่นน้องก็คือสอนเรื่องอะไรคะ คำควบกล้ำใช่ไหมว่ามีวิธีการอ่านอย่างไรวิธีการสังเกตอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ มีเพื่อนที่ยังงงระหว่างอักษรนำกับคำควบกล้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมท้ายชั่วโมงนะคะตอนนี้ให้นักเรียนเนี่ยทำงานก่อนโอเคไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย